ทุกคน สายด่วนของเจ๊นุ๊กเนี่ย ปกติอ่ะมันจะปล่อยทุกคนไม่ต้องมาแบบมาสั่งเจ๊หรือแบบมาบอกให้เจ๊ปล่อยวันนั้นวันนี้เอาตรงเจ๊อะนั่งคิดแล้ววิเคราะห์ นั่งคิดเจ๊คิดไต่ตอง เจ๊คิดและไต่ตอง มาหลายวันแล้ว นะคะเจ๊คิดปกติเจ๊จะปล่อยสายด่วนวันที่หนึ่งกับสิบหกเนาะ เจ๊จะปล่อยสายด่วนวันที่หนึ่งกับสิบหก แต่งวดที่สี่อ่ะ เจ๊ขอทุกคนเลย เจ๊จะปล่อยวันที่สามสิบเอ็ด เวลาสี่ทุ่ม ไม่ต้องมีใครมาบอกว่าอั้นค่ะทุกคนอั้นมันอั้นอยู่แล้วไม่ว่าจะไป ทุกคนฟังนะ เจ๊มานั่งคิด มันอั้นหมดทุกคนฟังเจ๊เลขเจ๊อั้นแล้วตอนนี้ เจ๊ได้เทสกับหวยลาวเจ๊สองงวด อันนี้แค่หวยลาวนะเจ๊ปล่อยสามตัวมันยังอั้น ทุกคนไม่ต้องมาพูดไม่ต้องมาบ่นว่ามันอั้นมันอั้นแน่นอน ทุกคนมันอั้นแน่นอนจะปล่อยช้าปล่อยเร็วยังไงก็อั้นเพราะเจ๊อะลองเทสหวยลาวของเจ๊ เจ๊ปล่อยเลขสามตัวลาวไปสองงวดติดอั้นยังอั้นขนาดลาวยังอั้น ทุกคนเชื่อเถอะ รัฐบาลนะเจ๊จะปล่อยวันที่สามเอ็ด สุดท้ายปล่อยช้าปล่อยเร็วยังไงก็อั้นทุกคนไม่ต้องมาบอกว่าปล่อยวันที่หนึ่งเจ้าอั้นไม่ทัน เขาอาจจะใช้ว่าปิดรับเลขเจ๊นุ๊กเลยก็ได้ถ้าเจ๊ไปปล่อยวันที่หนึ่งทุกคนจะไม่ได้มีโอกาสแม้แต่เล่นเลขเจ๊เลย ฟังเจ๊นะเจ๊คิดแล้ว เจ๊คิดว่าอั้นกับปิดรับเจ๊เลือกอั้นดีกว่าเพราะตอนเนี้ยทุกคนฟังเจ๊นะเพราะตอนเนี้ยมันมีสองโจทย์ให้เจ๊เลือก อั้นกับปิดรับเจ๊จะเลือกอะไร ทุกคนฟังเจ๊ทุกคนไม่ต้องมาแบบว่า ปล่อยวันที่หนึ่งเถอะค่ะเจ้าอั้นไม่ทันทุกคนอย่าคิดแบบนี้ ถ้าเจ๊ปล่อยวันที่หนึ่งเมื่อไหร่นั่นแปลว่า ทุกคนอาจจะคิดว่าเจ้าอั้นไม่ทันแต่เขาปิดรับเลขเจ๊ถ้ามันถ้าทุกถ้าทุกคนโดนคำว่าปิดรับเลขเจ๊เมื่อไหร่ทุกคนจะโดนคืนโพยทันที ถูกต้องปะ ก็พอเขาเขาพอเขาอั้นไม่ทันไงเขาก็ปิดรับดิ ทุกคนอย่ามันให้ทุกคนอย่าให้เจ๊เกิดเหตุการณ์แบบว่าปิดรับเลขเจ๊นุ๊ก เจ๊ไม่อยากเป็นแบบนั้นเอาแบบนี้แฟร์ทั้งสองฝ่าย เพราะตอนเนี้ยเจ๊เลือกอะไรไม่ได้ทุกคนเข้าใจนะ ทุกคนเข้าใจนะคะเจ๊นุ๊กเลือกอะไรไม่ได้เลยเว้ย เจ๊นุ๊กเลือกอะไรไม่ได้เลยปล่อยช้าปล่อยเละปล่อยช้าปล่อยก่อนมันมีค่าเท่ากัน ตอนนี้โจทย์เจ๊นุ๊กมีอยู่สองโจทย์ อั้นกับปิดลับ เจมานั่งถามตัวเองว่าเจจะเลือกอะไรเจเลือกอั้นดีกว่าอั้นยังจ่ายน้อย <coughs> อั้นยังจ่ายน้อยทุกคนทุกคนไม่ต้องบอกว่าเจ๊เหมือนใครค่ะ ทุกคนต้องเข้าใจนะตั้งสติแล้วคิด ฟังตามที่เจ๊พูดนะ เจ๊นุ๊กให้สามตัวตรงเข้าสามงวดติดรัฐบาลไทย มันไม่มีใครเคยทำได้ มันไม่มีใครเคยทำได้มาก่อน แต่เจ๊ได้ทำได้ให้ทุกคนเห็นแล้ว แล้วสามตัวตรงเข้าสามงวดติดมันเป็นไปไม่ได้เลยที่เจ๊จะไม่มีใครรู้จัก มันเป็นไปไม่ได้เลยที่เจ๊จะไม่มีคนรู้จักมันต้องมีคนรู้จักแน่นอนมันต้องมีคนอยากจะรู้จักเจ๊เจ๊ต้องดังทุกคนรู้ว่าเจ๊ดังขึ้นทุกคนรู้ว่าเจ๊ดังแบบมากๆแล้วตอนนี้ถูกต้องปะ ทุกคนอย่าบอกว่าทุกคนไม่รู้ว่าเจ๊ไม่ดัง อ่ะทุกคนเข้าลิงก์ด้านล่างใครเห็นลิงก์ด้านล่างนะคะทุกคนอย่าพูดว่าดัง เจ๊เจ๊เพิ่งมารู้ตัวว่าเจ๊ดังมากก็เมื่อวานนั่นแหละ เจ๊ไปเดินขอนแก่นแล้วมีคนทักเจ๊เต็มไปหมด เจ๊อยู่ของเจ๊เฉยๆอุ้ยขนลุกเจ๊ไม่เคยมีใครมาทักไม่เคยมีใครรู้จัก อยู่แบบนี้มานานแล้วยี่สิบแปดปีเพิ่งมามีคนรู้จักปีนี้เมื่อวาน เมื่อวานเจ๊ไปเดินขอนแก่นคนทักเจ๊เยอะมากพ่อค้าแม่ขายคนเดินไปเดินมาทุกคนพนักพนักงานพนักงานรู้จักเจ๊นุ๊กหมด ฉันก็เลยแบบ เฮ้ย เจ๊นุ๊กกูดังแล้วนี่หว่า กูดังแล้วนี่หว่า ทุกคนฟังนะ ถ้าให้เจเลือก อั้น กับปิดลับเจขอเลือกอั้นดีกว่า มันหนีไม่ได้หรอกทุกคนทุกคนลองนึกภาพดูนะถ้าเจ๊ปล่อยวันที่หนึ่งตอนสิบเอ็ดโมง เขา เขาอั้นไม่ทันก็จริงแต่เขาจะปิดลับเขาตัดปัญหาโดยการปิดลับเลขเจ๊นุ๊กทุกกรณีทุกคนว่าไง อันไหนคุ้มกว่ากัน ฉันไม่รู้หรอกเลขฉันเป็นไงแต่ทุกคนต้องรับให้ได้ เลขเจ๊ยังไงมันก็อั้น เพราะเจ๊เนี่ย ลองมาเจ๊ลองกับอะไรรู้ปะลองมากับหวยลาว สองงวดที่ผ่านมาเจ๊เทสนะเว้ย เจ๊เทสลองปล่อยนะอันนี้เจ๊ลองปล่อยดูนะเจ๊อยากรู้ เจ๊ดูตลาดก่อนเจ๊ดูก่อนว่า หวยฉันไปถึงไหนแล้วฉันมีกระแสมากน้อยแค่ไหนอ่ะฉันลองปล่อยเลขสามตัวลาวพัฒนา สองงวดติดเมื่อวานก็ปล่อยก่อนหน้านั้นก็ปล่อยปรากฏว่าทุกคนแทงแทบไม่ได้ มันอั้นจริงๆมันแทงได้แหละแต่แค่มันจ่ายน้อย อ่ะ กูรู้เจ๊ก็คิดในใจว่ากูรู้แล้ว กูรู้แล้ว แสดงว่าเจ้ามือดูเราอยู่ โอเค งั้นไม่เป็นไรเจ๊ก็มานั่งหาวิธีว่าโอเค ฟังไปพร้อมๆกันเจ๊นุ๊กจะปล่อยรัฐบาล วันที่สามสิบเอ็ดตอนสี่โมง สายด่วนสี่ทุ่ม เจ๊นุ๊กจะปล่อยรัฐบาลสายด่วนวันที่สามสิบเอ็ดตอนสี่ทุ่มเห็นไหมจ่ายครึ่งเดียวเมื่อวานเห็นปะ เห็นไหม เห็นไหม เห็นไหมทุกคนก็พูดเป็นเสียงเดียวกันว่าเจ๊ ลาวพัฒนาหนูยังแทงไม่ได้เลยค่ะหนูยังอันแล้วอะ แล้วทุกคนว่ารัฐบาลจะเหลือหรอรัฐบาลน่ากลัวจะตาย ในที่นี้คือ ถ้าเจ๊ปล่อยวันนั้น เลขเจ๊นุ๊ก ถ้าเจ้ามือพิมพ์ว่าปิดรับเลขเจ๊นุ๊กทุกกรณี ใครโดนด่าหรอเจ๊นุ๊กค่ะ มึงมาปล่อยทำไมวันนี้อ่า ก็บอกอยู่ สรุปเข้าใจตรงกันนะ เข้าใจตรงกันนะคะว่าเจ๊ จะปล่อยวันที่สามสิบเอ็ด สี่ทุ่มทุกคนไม่ต้องมาถามว่าทำไมไม่ปล่อยวันที่หนึ่งไม่ต้องมาถาม เจ๊ได้คิดของเจ๊แล้ว ไม่ต้องมาถามค่ะไม่ต้องมาถามไม่ต้องไปอยากได้คำตอบอะไรทั้งนั้น เจ๊มีคำตอบคิดมาเจ็ดคิดมาประมาณสี่วันแล้วนั่งคิดนอนคิด มาสี่วันแล้วเออมา กูปล่อยวันที่สามเอ็ดนั่นแหละ เจ๊ปล่อยวันที่สามเอ็ดตอนสี่ทุ่ม